สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือน สอง ปี หกหก นะครับผมพบกันช่วงเช้าๆ บรรยากาศยามเช้า แถวอ่าบ้านเนาะเย็นๆเริ่มก็เริ่มเย็นๆ วันนี้ก็ อ่า มาทำคลิปแต่เช้าหน่อย เดี๋ยวจะออกไป หักลูกหรือที่บ้านเขาเรียกว่าเก็บสับปะรดแต่เรียกว่าหักลูกครับวันนี้ออกสายก็เลยทำได้ทำคลิป ถ้า อ่าปกติเชฟหนุ่มตีห้าครึ่งไปไล่แล้ว <laughs> วันนี้ก็เลยหักลูกก็ออกสายหน่อย ก็ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบสอง เดี๋ยวเราจะสรุปผลของวันที่ อ่าสิบเอ็ด เนาะแล้วก็ผู้สนับสนุนช่องนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมได้ตัวเลขไปแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคนะครับผมกับบ้านขุมทองนาคาที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมลองเข้าไปกดที่ลิงก์แล้วก็สอบถามดูนะครับแอดไลน์แล้วก็สอบถามดูครับบริการมีทั้ง อ่าฮานอยลาวหุ้น มีทุกอย่างนะครับลองเข้าไปสอบถามดูได้นะครับผม บริการเป็นกันเองนะครับกับบ้านขุมทองนาคานะครับผม โอเคครับเรามาสรุปผลของวันที่ สิบเอ็ด เนาะที่เชฟหนุ่มให้ไป เมื่อวานนี้ก็ให้คลิปช่วงบ่ายสายหน่อย วันที่ สิบเอ็ด ให้เด่นที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า วิ่งลูดที่สอง เฉพาะกิจออก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ กับ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ก็มาตรงๆนะครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เนาะ ส่วน เก้า ห้า ห้า เก้า เชฟหนุ่มให้ไป เก้า สี่ มันออก เก้า ห้า ตรงนี้มา ห้า เก้า ตรงนี้อีก ผิดนิดเดียวแต่ถ้าเอาตรงนี้ก็เข้าเนาะถ้าเอาตรงเนี้ย แต่ตรงนี้ เก้า สี่ เสียดาย รอบพิเศษออก เจ็ด หก ศูนย์ กับ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หก ก็มานะครับผม ห้า ศูนย์ มาตัวเน้น ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ส่วนรอบเอ่อปกติออก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม กับ สาม สี่ เชฟหนุ่มให้เน้น สอง สี่ ออก สาม สี่ ทั้งนั้น ส่วน เจ็ด หนึ่ง สาม ไม่มาเนาะ มาเจ็ดตัวเดียว รอบ วี ไอ พี ออก แปด สาม หก กับ สอง หก ก็มา สอง หก เนาะ ก็ถือว่าเข้า ส่วน แปด สาม หก ไม่มีเนาะ แปด สาม หก ไม่มี เด่นตัวเด่นศูนย์มา สองมา เจ็ดมา เก้ามา มาครบหมดนะครับ ตัวเด่นเนาะ วิ่งลูกที่สองก็มา ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมเมื่อวานให้คลิปสายก็ยังตามมารับชมกัน ก็มีคนเข้ามา ไอ ดี ไลน์ เมื่อวานก็หลายคนอยู่ โอเคครับ ตามต่อของวันที่ สิบสองเลยครับ วันที่ สิบสอง เชฟหนุ่มให้เด่นที่ หนึ่งนะครับผม สาม สี่ แล้วก็ เจ็ดนะครับผม วิ่งลูดที่วิ่งลูด วิ่งลูดที่วันนี้ วิ่งลูดที่หนึ่งนะครับผม ส่วนจับชุดก็จะเป็น แม่มาตามหลังอีกหนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งห้า มือเชฟหนุ่มตึงเขียนลำบากหน่อย หนึ่งหกนะครับตามสูตรเลยเนาะวันนี้ สามเมื่อวานก็ออกแล้วก็เป็นสามห้า สามหกออกไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานก็เป็นสามเจ็ดไปเลยข้ามไปตัวหนึ่ง สามแปด สามเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะครับ ส่วนเจ็ดก็ตามสูตรเลยครับ เจ็ด แปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ออกไปแล้วข้ามไปเป็นเจ็ดหนึ่งเลยนะครับ เจ็ดหนึ่งแล้วก็ เจ็ด สอง คู่เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่ง สามสาม สี่สี่แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ เฮ้ยเจ็ดเจ็ดไม่ใช่เจ็ดห้า มือนี่ ชุดสามตัว เสียงแสงพระอาทิตย์มากำลังออกชุดสามตัวของเชฟหนุ่มก็จะเป็น มันไม่มาสักทีจัดไปอีกทีดิ เจ็ด แปดหนึ่ง สี่ สี่เจ็ดหนึ่ง สามห้า หนึ่ง ติดหนึ่งไว้อย่างเดียววันนี้ แล้วก็ หนึ่งสอง สาม ครับผมอุ้ยอุ้ยโทษโทษกล้อง มีอยู่ประมาณนี้เนาะ ส่วนวันนี้ เด่นละหนึ่งชุด อ๋อวันนี้ตัวที่สามารถวิ่งลูดได้นะครับผม ตัวที่สามารถวิ่งลูดได้ก็มีหนึ่ง มีหนึ่ง หนึ่งกับสี่นะครับ หนึ่งสามมันมาบ่อยจัดไป สามแปด สี่เก้านี่ไม่มาหลายวันละ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง ยังชอบตัวนี้อยู่ คูเบิลนะครับผม ก็ที่หนึ่งหนึ่ง ก็ลองดูนะครับชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะครับไม่ชอบก็ผ่านเนาะไม่จำเป็นต้องตามทุกตัวตามตัวที่เราชอบก็ อ่าตามเอาตัวที่ชอบก็เน้นตัวที่เราชอบเนาะ สำหรับ ไอ ดี ไลน์ ที่จะเข้ากลุ่มว่าศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า เชฟหนุ่มมือเจ็บเขียนลำบากหน่อย ครับผม อีกครั้งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มนำโชคด้วยนะครับผมสำหรับได้ตัวเลขไปแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคก็ฝากไว้กับบ้านขุมทองนาคานะครับ บริการเป็นกันเองลองเข้าสอบถามได้นะครับผม มีมีหรือว่าเอออยาก คุยกับเชฟหนุ่มก็แอดไลน์ก็ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า รัฐบาลไทยไม่ได้ให้มาหลายงวดมากแล้วเดี๋ยวเอายังไงดีเดี๋ยวดูกันเนาะ เพราะว่า เอ่อเดี๋ยว ไทยกับลาวนี่ยังไม่ไม่ค่อยได้ให้เลยเวลามันก็น้อยด้วย มีเวลาไม่ค่อยมีเวลาเข้าแต่ไล่ โอเคครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ววันนี้ขอวันหยุดขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านแตกสามตัวตรงๆเนาะ ก็ขอให้เข้าเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม วันนี้พบไอ้พรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ